สวัสดีครับ มาเด้อครับมาซดต้มไก่ร้อนๆกันครับวันนี้มาให้แม่ต้มไก่กินครับ ไก่บ้านอย่างดีเลยครับมากินด้วยกันครับ นี่ก็เตรียมข้างหม้อไว้ครับใส่เครื่องเทศสมุนไพร แบ่งกินครึ่งตัวพอครับวันนี้เดี๋ยวจะกินไม่หมดนี่ครับ กะเพราหอมครับ ใส่ใบมะขามครับ เปรี้ยวหน่อยนึงกลมกล่อมครับรสชาติเตาฟืนครับเตาถ่านเตาฟืนมาเรานี่ครับถึงจะอร่อย รอหม้อเดือดครับตอนนี้ หม้อเดือดแล้วค่อยเอา เนื้อไก่ใส่ ข้างเครื่องเทศสมุนไพรไว้ก่อนครับ สงสัยแม่ลืมครับ <laughs> เตรียมทุบหอมทุบกระเทียมใส่เพิ่มครับ
ก็หมูน้อยๆกินไม่ได้
หืม
มันจะผัดเผ็ดกับหมูน้อยๆกินไม่ได้
ต้องพัดสองชุดเดียว
ไม่ใช่ เลยต้มเลย ผัดเผ็ดก็หมูน้อย
นี่แหละครับของอร่อยบ้านเราครับ ไม่ต้องใส่อะไรเยอะแยะ สดน้ำร้อนๆโอ้ยสุดยอดครับ มามากินด้วยกันเด้อพี่น้องอันนี้ก็มีข่าตะไคร้
คือเด็ก
ใบมะกรูดครับแล้วก็มีพริกแห้งใส่ไปด้วยนี่ก็ เตรียมใส่หัวหอมกระเทียมครับ เพิ่มความกลมกล่อมครับ นี่ก็ใส่ซุปก้อนไปหนึ่งก้อนครับ นี่ก็บรรยากาศหลังบ้านครับ ก่อนจะเป็นป่ามันเขาครับ เอาน้ำเดือดแล้วก็ใส่ไก่ลงไปเลย นี่ก็ไหลแล้ว
พอไหม
ฮะ
พอไหมทำนี่
ใส่อีกนิดนึงเออ
เธอก็ทำหมด
กินหมดไหม
เย็นเดี๋ยวทำไม่หมดก็
อืม
ใส่เปียกกินกับเปียงมันเท่าไหร่
ไป ปรุงทีหลังก็ดีกันเด็กน้อยจะได้กินได้ ต้มให้เปื่อยแม่จะได้เคี่ยวไหว รอหาฝาหม้อครับ นี่ก็ เครื่องของแกครับมีหน่อไม้อัดหน่อไม้ดองหน่อไม้ส้มครับปลาร้าเป็นไหครับไม่ต้องกลัวอดครับนี่ฝาบ่อปิดไว้เดือดแล้วครับ แกก็จะมาตัก ฟองออกนิดนึงโอ้พิสูจน์ฝาหม้อ <laughs> ใช้ไม่ได้ อันน้อยก็น้อยเกินอันใหญ่ก็ใหญ่เกินครับ
ใหญ่หมดไม่ต้อง
หาเรียกใหญ่เลย <laughs> สงสัยอยู่ในครัว เตาถ่านเบาแก๊สไหมนะครับน้ำเดือด ฟูฟูเลย มากินด้วยกันเด้อพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กันและกันครับ เอาเอาเอาฝานี่แล้วเอา
ใหญ่ ดี
<laughs> ขาดอะไรสงสัยไม่พอดีครับเตรียมเกลือครับอ่า
อะไรเกลือ
หนึ่งทัพพีโอโอเลย
มีหลายพูดนะหลายพูดไหม
สูตรคุณแม่ครับ นี่ รสชาติกลมกล่อมรับข้าวอย่างดี
ปิดแค่พอดีเพราะมันต้องเน่นแต่แกเปิดยาก ปิดเน่นไหลแกเปิดยาก
รอน้ำเดือดสักพักหนึ่งให้เนื้อไก่ นุ่มจักหน่อยนึงครับ เดี๋ยวเราค่อย มานั่นกันใหม่ อ้าวสงสัยขาดผงนัวครับ จัดไปคุณแม่ แซ่บๆด้วยผงนัว <laughs> แม่ทำลูกถ่ายครับ
เดือดหลายขนาดนี้แม่ตักฟองออกเลยเนี่ย
ข้างบ้านก็มีเสียงนกร้องเพลงให้ฟังดีเลยนะครับ กลิ่นหอมดีแท้ๆครับ แม่หิวเข่าเลยอะ ข้าวร้อนๆสดร้อนๆเนาะ
เต่ามันฟันนี่ไม่
ออกมาปรุงข้างนอกสักหน่อยนึง
ไม่ไปก็มีผมจะ
ใส่น้ำมะขามเปียก
ดี
เอาแม่ชิมดูว่ามันนั่นไหมทีนี้มัน นุ่มยัง
อย่าง เปื่อยไหม
อร่อยมันกินได้นะกินได้
เฮ้ยเอาแก่กินได้
กินนานเลย
ไม่เป็นไร นานใช่ไหม
สาวใหม่ๆเนี่ยมันจะเสียง่ายถ้าไก่เป็นไก่ แม่เรามันก็ยากเลย
<coughs> โลกว่าไม่ใช่ไก่แม่นะเป็นไก่ ไม่ได้ไก่สาว
จะเพิ่มเกลือจักหน่อยครับ
ชิมดูบอล ชิมดู
แกชิมเลยเดี๋ยวผมไปปรุงทีหลัง ว่าปรุงถ้าปรุงตอนพอดีตอนนี้เลยอ่ะ มันจะพอตอนเย็นแล้วอ่ะน้ำเย็นแล้วมันจะเป็นอย่างอื่น ให้เค็มมันไม่ค่อยเค็มแล้วตอนนี้
ผมชอบจับแยกเอามาปรุงครับตอนตักใส่ถ้วยแล้วตอนจะกินครับ
เนื้อเปื่อยแม่กินได้นะ
กินได้ ก็ไม่เปียลุยนะ
เอาให้แกกินได้อะ
กินได้
ควนกรุบทีนี้ หอมครับพี่น้อง มามากินด้วยกันครับ เรียบร้อยแล้วครับพี่น้องมาเด้อมากินด้วยกันครับ
มีมะนาวไหมล่ะมึง
มีเยอะแยะเลย